ขอบคุณครับท่านประธานครับผมสุรชัย เลี้ยงเลิศชัยสมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีทั้ง3ท่านนะที่ได้กรุณามานั่งฟังคำอภิปรายของสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็ชี้แจง ผมอยากจะฝากเรียนท่านตอนท้ายอย่างนี้ทั้ง3กระทรวงเลยครับ กระทรวงแรกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ผมเชื่อว่า มีปัจจัยเหตุที่มาจากกระทรวงท่านที่ทำให้เกิดปัญหาอุทกภัย ที่เพิ่มความรุนแรงขึ้นแล้วเชื่อว่าถ้าปัจจัยเหตุนั้นยังอยู่ปีหน้าก็มาแรงยิ่งกว่าปีนี้อีกนะครับ กระทรวงของท่านดูแลกรมหนึ่งคือกรมส่งเสริมการเกษตร กรมนี้ทำหน้าที่ดูแลเรื่องส่งเสริมการปลูกยางพารา มีกองทุนเรียกว่ากองทุนสงเคราะห์สวนยางพารา ที่สนับสนุนให้มีการทำยางพาราณวันนี้พวกเราคงทราบดีครับว่าสวนยางพาราแพร่หลายไปทั่วประเทศเหนือใต้อีสานออกตกปลูกยางพาราหมดบนภูเขาก็ปลูกยางพารา และส่วนหนึ่งของการลุกป่าก็คือตัดไม้ทำลายป่า เอาป่าไม้ที่มีอยู่เดิมไปขายและปลูกป่าใหม่เป็นป่ายางพารา กรมส่งเสริม กระทรวงกรมส่งเสริมการเกษตรในสังกัดของกระทรวงเกษตรจะช่วยแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือ ที่ดินที่เราจะเอามาจัดรูปเพื่อปฏิรูปเพื่อการเกษตรให้กับเกษตรกรผู้ยากจน ข้อเท็จจริงปรากฏว่ากลายเป็นรีสอร์ทไปเสียเยอะ เหตุผลก็คือว่าไม่มีการตรวจสอบหลังจากการแจกที่ดินสปก.ให้กับเกษตรกรไปแล้วนะครับที่ดินต่างๆเหล่านั้นถูกแปรรูปไปเป็นรีสอร์ทด้วยเพราะเหตุผลใด นะครับ รวมไปถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งท่านรับโอนกรมป่าไม้จากกระทรวงเกษตรมาท่านรับโอนกรมอุทยานจากกระทรวงเกษตรมาณวันนี้การกำกับดูแลสองกรมนี้ รีสอร์ทไปอยู่บนป่าสงวนรีสอร์ทไปอยู่ในเขตอุทยาน ต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมอย่างรุนแรงมากขึ้นหรือไม่ ก็ต้องฝากท่าน รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงไปค้นหาความจริงกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับผมเชื่อว่า ตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วังน้ำเขียวก็ดีเขาค้อก็ดีเป็นคำถามต่อเรื่องนี้ได้ดีที่สุดว่าที่ผ่านมาเรากำกับดูแลป่าไม้กำกับดูแลอุทยานซึ่งเป็นพื้นที่ซับน้ำอย่างดีแล้วเราได้ผลมากน้อยแค่ไหน กระทรวง ICT ของท่าน รัฐมนตรีกระทรวง ICT ก็ต้องฝากกราบเรียนครับว่าบทบาทของท่านเอื้อประโยชน์ต่อทั้งสองกระทรวงที่ผ่านมา ที่ผมได้กล่าวมาแล้วอย่างมากที่สุดถ้าเราได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูล ซึ่งกันและกันบูรณาการข้อมูลเข้าด้วยกันนะครับก็จะสามารถ ช่วยให้เราฝ่าฟันปัญหาในเรื่องของภัยธรรมชาติแม้ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติแต่ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งที่เป็นตัวเร่งก็คือกิจกรรมของมนุษย์ที่กระทำต่อธรรมชาตินั่นแหละครับเป็นตัวเร่งที่ทำให้เกิดความถี่และความรุนแรงมากขึ้นก็ฝากกราบเรียนท่านรัฐมนตรีทั้ง3กระทรวงอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณครับ